สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับมือถือจากทางแบรนด์ TECNO นั่นเอง มีมาแนะนำทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลยนะเผื่อว่าใครเปลี่ยนจากมือถือปุ่มกด อยากจะใช้สมาร์ทโฟนราคาไม่แพง วันนี้มีแนะนำอย่างแน่นอน ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แน่นอนว่าผมก็เตรียมมาให้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ เรามาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Tecno Spark Go 2023 นะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับ สั่งซื้อในช่วงของโปรโมชั่นนะครับ อย่างเช่นพวกโปรประจำเดือน 9 เดือน 9 10 เดือน 10 หรือว่าโปรทุกวันที่ 15 25 อะไรแบบนี้ราคาถูกกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็เหมาะเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าใช้งานปุ่มกดนะครับแล้วเบื่อเนาะอยากจะมาใช้พวกสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็เหมาะเจาะเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยนะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับในราคา 2,999 บาทเนี่ยได้พอร์ตเป็น Type C ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับแล้วก็จะมีลวดลายกราฟิกที่เป็นทรงเลขาคณิตนะในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีกล้องไม้ใช้งานทั้งหมดนะครับ2ตัวมีตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วย แล้วก็จะมีแฟลช LED ครับมาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับการดีไซน์ของหน้าจอยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น HD+ นะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือ 269 ppi นั่นเองอัตรา refresh rate หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้เป็นระดับเริ่มต้นเนาะแน่นอนว่าคุณจะได้จอ 60 Hz นะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะสามารถที่จะใช้งานการแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับสามารถแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบนด้านล่างอะไรแบบนี้เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเครื่องที่ราคาประหยัดนะครับแต่ว่าสามารถโคลนแอปได้ด้วยเผื่อว่าใครมี Facebook 2 อัน Instagram 2 อันอะไรแบบนี้นะครับสามารถโคลนแอปได้ด้วย เรามาต่อกันที่เรื่องของ CPU กันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU MediaTek Helio A22 นะครับในส่วนของการ์ดจอมาพร้อมกับ PowerVR GE 8300 สำหรับ CPU ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ามันอาจจะไม่ได้มาสายเกมสักเท่าไหร่นะครับก็เหมาะกับการเล่นเกมง่ายๆ อย่างเช่นพวกเกม Subway Temple Run อะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่เกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะคุณสามารถเล่นได้อย่างแน่นอน แต่คุณจะต้องปรับกราฟิกแบบผมนะครับนั่นก็คือการแสดงผลอยู่ที่ระดับกลางนะครับ Particle อยู่ที่สูงมาก ตั้งค่าสนามรบอยู่ที่ระดับสูงนะครับผมเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะซึ่งจากการที่ลองเล่นมาต้องบอกว่าการปรับกราฟิกกลางๆแบบนี้อยู่ในระดับที่พอเล่นได้นะครับโดยที่ช่วง fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกม frame rate ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 30-40 นะครับส่วนไฟเล็กๆเนี่ย frame rate จะร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 42-55 ถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ ผมแนะนำว่าปรับแบบต่ำหรือต่ำมากจะเหมาะมากกว่านะ ส่วน feeling การ touch ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆครับตาม rate ราคาต้องบอกแบบนี้ดีกว่า ในส่วนของแรมกับ ROM นะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นราคาประหยัดนะ แต่คุณก็ได้แรมมาใช้4 กิกนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันขยายแรมมาให้ใช้งานด้วยนะครับไปดึงพื้นที่ของ ROM เนี่ยมาแปลงเป็นแรมนะครับสามารถแปลงได้สูงสุด3กิกเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่7กิกเลยในส่วนของ ROM นะครับให้มาที่64กิกนะถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอคุณสามารถซื้อ micro SD card มาใส่ทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่512กิกเลยครับในส่วนของเวอร์ชัน Android มาพร้อมกับ Android 12 นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน12 เช่นเดียวกันครับในส่วนของ Wi-Fi รองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกัน ถือว่าดีเลยนะ กับใน rate ราคา 2,000 ปลายๆนะแต่ว่ารองรับ Wi-Fi 5.0 ได้ด้วย เล่นเกมโหลดหนังอะไรแบบนี้ทำได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าหรือว่ากล้องเซลฟี่เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มา 2 ตัวนะครับตัวแรกก็คือกล้องหลักนั่นเองนะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นความละเอียด QVGA นะเรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันก่อนเลย เริ่มจากกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยโหมด Beauty ปรับค่าความเนียนได้อย่างเดียวนะในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นแบบ auto นะครับโหมดบุคคลเนี่ยปรับอะไรไม่ได้เลยสำหรับกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าดีเกินคาดไปเยอะเลยครับถ่ายได้ชัดมากเกลี่ยผิวได้เรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะครับรายละเอียดพวกหนวดก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจนนะผมตั้งค่า Beauty เป็นแบบ AI นะครับส่วนการตัดขอบเนี่ยถือว่าตัดได้เนียนมากเกินความคาดหมายไปเยอะเลย ข้อเสียอาจจะเป็นตรงที่มุมมองเนี่ยอาจจะแคบไปหน่อยเท่านั้นเอง ผมว่าซอฟต์แวร์รุ่นนี้นะณเวลาเนี่ยคือดีมาก กล้องหลังนะครับ Beauty ปรับความเนียนได้อย่างเดียวเลย ในส่วนของ HDR เนี่ยไม่ได้นะครับส่วนโหมดบุคคลปรับอะไรไม่ได้เลย ในส่วนของกล้องหลังนะครับก็ยังต้องบอกว่าดีเกินคาดเหมือนเดิมเลยครับถ่ายได้ดีทั้งโหมด Beauty และแบบหน้าชัดหลังเบลอนะ สีสันและความสว่างดีมากครับไม่จืดเลย ส่วนงานวิดีโอเนี่ยกล้องหลังสูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับก็อยู่ในระดับที่พอถ่ายได้นะ อาจจะเหมาะกับการยืนนิ่งๆ แล้วถ่ายสิ่งที่อยู่ใกล้ๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับสีสันวิดีโอชัดเจนดีมากดีเกินคาดไปอีก ส่วนถ้าใครจะเดินไปด้วยไม่แนะนำเด้ออย่างที่เห็นเลยมีอาการสั่นค่อนข้างแรงครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับชาร์จเร็วนะ จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์เท่านั้น และนี่ก็คือ Tecno Spark Go 2023 ครับ มาถึงรุ่นที่ 2 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Tecno Spark 10 นั่นเองนะครับ สเปคตัวเครื่องก็ต้องบอกว่าดีกว่าตัว Spark Go 2023 อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยไม่แพงนะ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,599 บาทนะครับเอาเรามาดูกันที่การดีไซน์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับการดีไซน์เนี่ยก็เป็นงานด้านเหมือนเดิมนะครับด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบลื่นๆเนาะจะมีประกายเพชรทั่วฝาหลังไปหมดเลยในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะเรียบเนียนไปกับฝาหลังนะแต่ว่ากรอบสี่เหลี่ยมนะครับมันจะเป็นกระจกนะมีประกายพุ่งแฉกๆออกมาด้วยส่วนกล้องหลังมีมาให้ใช้งาน2ตัวนะครับแล้วก็จะมีแฟลช LED นะส่วนปุ่มและพอร์ตต่างๆมาดูกันหน่อยครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องฝั่งซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่าฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งช่องใส่ซิมการ์ดของเขาเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ3สล็อตเลยครับมาดูกันที่หน้าจอกันต่อเลยแล้วกันนะครับตัวนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะส่วนชนิดของหน้าจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD นะครับขนาดของหน้าจอ 6.6 นิ้วความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะเป็น HD+ นะครับความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่269 ppi นะครับค่าความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้จะให้มาที่580 nit นะครับแต่ว่า refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้ให้มาดีนะสูงสุดอยู่ที่ 90 Hz นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นสายโซเชียลเล่น Facebook ไถฟีดข่าวรับรองได้เลยว่าดูเนียนตาลื่นตาอย่างแน่นอนนะครับส่วนถ้าใครอยากจะประหยัดแบตเตอรี่คุณก็สามารถเลือกมาที่ 60 Hz ก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกการแบ่งหน้าจอเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นราคาประหยัดก็ยังแบ่งหน้าจอได้อยู่นะเช่นเดียวกันกับการโคลนแอปนะครับรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้ใครได้มี Facebook 2 อัน Instagram 2 อันอะไรแบบนี้โคลนแอปได้อย่างแน่นอนครับเรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับทุกคนจะมีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัว Go 2023 อยู่นะ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ MediaTek Helio G37 นะครับการทำงานของ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 หัวนะครับประกอบไปด้วย Cortex A53 ทั้ง 8 หัวเลยในส่วนของการ์ดจอมาพร้อมกับ Power VR GE 8320 นะครับถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับเกมที่แบบว่าไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรมากมายนะครับเกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะเดี๋ยวเรามาลองกันที่การตั้งค่ากันหน่อยครับกราฟิกอยู่ที่มาตรฐานนะครับ frame rate สูงเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะผมเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะครับก็คือการปรับกราฟิกแบบกลางๆนั่นแหละนะครับผมว่าการปรับกราฟิกกลางๆแบบนี้รุ่นนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอเล่นได้นะครับเนื่องจากว่าตัว CPU เองเนี่ยเป็นตัวระดับเริ่มต้นนะเรื่องของ feeling การ touch เนี่ยก็ต้องบอกว่าการบังคับทิศทางเวลาเดินก็ทำได้ดีนะตาม rate ราคาว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ได้แย่จนรู้สึกว่ามันบังคับยากหรือ touch ไม่ติดอะไรขนาดนั้นนะความลื่นไหลเวลาวิ่งนะครับพอได้อยู่นะดูไหลลื่นดีแต่ถ้าเผื่อว่าวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีอาการกระตุกอยู่บ้างนะครับการล็อกเป้าแล้วแพนซ้ายแพนขวาตามติดศัตรูก็อาจจะมีเป็นบางครั้งนะที่จะมีอาการสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของแรมนะครับรุ่นนี้จะมีจำหน่ายอยู่ทั้งหมดเนี่ย2ความจุนะครับถ้าเป็นตัวแรม4สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก4นะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานแรมสูงสุดได้8กิกนะแต่ถ้าบอกว่าเป็นตัวแรม8 ROM 128 เนี่ยคุณสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 8 นะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกเลยอ้าวมาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะครับเวอร์ชัน Android เนี่ยจะเป็น Android 13 แล้วนะแล้วก็มีการครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน 12.6 นะครับส่วน Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับแล้วก็ Wi-Fi 5.0 GHz เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับมาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องเซลฟี่ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังมีมาให้ใช้งาน 2 ตัวนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวที่2เนี่ยความละเอียดจะเป็น QVGA นะครับเรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคนเริ่มจากกล้องหน้านะถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับความเนียนได้อย่างเดียวนะครับ HDR เนี่ยไม่ได้นะครับโหมดบุคคลปรับอะไรไม่ได้เลยสำหรับกล้องหน้าต้องบอกว่าดีตาม rate ราคาครับต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะคุณภาพกลางๆการเกลี่ยผิวทำได้เรียบเนียนดีสีสันสว่างสดใสนะครับผมตั้งค่า Beauty เนี่ยเป็นแบบ AI นะคือให้ AI แบบตัดสินใจเองนะครับข้อเสียอาจจะมีนิดหน่อยคือไม่มี HDR มาให้ใช้งานเวลาถ่ายกลางแจ้งนั่นเองนะครับกล้องหลังโหมด Beauty เนี่ยปรับความเนียนได้อย่างเดียวนะ HDR เนี่ยไม่ได้นะครับในส่วนของโหมดบุคคลปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับในส่วนของกล้องหลังถ่ายได้ดีทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะสีสันและความสว่างดีมากไม่จืดนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าถ่ายในคาเฟ่เนี่ยโทนแสงจะดูสวยดูละมุนมากกว่าถ่ายกลางแจ้งนะถ่ายกลางแจ้งบางทีมันอาจจะควบคุมแสงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าบอกว่าถ่ายในคาเฟ่เนี่ยแสงมันไม่จ้าจนเกินไปเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยค่อนข้างลงตัวมากๆส่วนงานวิดีโอเนี่ยกล้องหลังสูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับผมว่าถ่ายได้ชัดเจนดีมากสีสันสว่างสดใสดีเลยทีเดียวครับสีตรงเหมือนจริงด้วยถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะเพราะวิดีโอเนี่ยมีอาการสั่นค่อนข้างแรงเลยทีเดียววิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุด 1080p 30 frame rate นะครับผมว่าถ่ายได้ดีตาม rate ราคาครับอาจจะไม่ได้ดีมากนะแต่ก็ไม่ได้แย่ถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยไม่แนะนำนะเพราะมีอาการสั่นอยู่เล็กน้อยส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์ด้วยนะและนี่ก็คือ Tecno Spark 10 นะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่บอกว่าเน้นสายโซเชียลเล่น Facebook นะครับเกมบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็งบจำกัดงบไม่เกิน 4,000 เนี่ยรุ่นนี้คือเหมาะเจาะเลยครับมาถึงรุ่นที่ 3 กันแล้วนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีตลาดแตกมากๆเลยทุกคนนั่นก็คือ Tecno Pova 5 นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายเกมนี่คือไม่น่าพลาดนะราคาก็ไม่แพงจนเกินไปด้วยนะครับเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 4,999 บาทจุดเด่นก็คือเรื่องของ CPU นี่แหละที่ได้เป็นตัว MediaTek Helio G99 นั่นเองนะครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับด้านหลังของตัวเครื่องทุกคนเห็นไหมดีไซน์เป็นแบบว่าแนวอวกาศเลยนะครับในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังเล็กน้อยนะครับเป็นทรงเหลี่ยมเลขาคณิตนะมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมด2ตัวนะครับต้องบอกว่าดีไซน์โดนใจคอเกมอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องเนาะฝั่งซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่ไม่บอร์ด Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีลำโพงตัวที่2นะครับ รุ่นนี้มีลำโพงไม่ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ได้กล้องเจาะรูตรงกลางนะ หรือว่า dot display นั่นเองนะครับ ส่วน panel ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ TFT LCD นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอเป็น Full HD Plus เลยครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาดีมากๆนะ อยู่ที่ 396 ppi นะครับ คุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 เลยนะ หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 580 nit นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ย โอ้โห ดีมากทุกคน ให้มาที่ 120 เฮิร์ตซ์นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครเป็นคนที่ชอบไถฟีดข่าวต้องบอกเลยว่า feeling ดีมากอรรถรสดีมากนะครับ จอ 120 เฮิร์ตซ์ต้องบอกว่าลื่นสุดๆกันเลยทีเดียว หรือถ้าใครจะเลือกเป็นแบบ 90 เฮิร์ตซ์ก็ได้ 60 เฮิร์ตซ์ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นแบบฟังก์ชันการสลับโดยอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้นะครับ ใครที่เป็นคอเกมของแบบว่าเกม Free Fire อ่ะ รุ่นนี้เขามีวอลเปเปอร์ให้ด้วยนะ เป็นวอลเปเปอร์ของแบบว่าทีมของ Free Fire อ่ะ มีหลายแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งแต่ละอันนะต้องบอกว่าสวยมากเท่มาก เรามาต่อกันที่เรื่องของ CPU กันต่อเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยแหละสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ MediaTek Helio G99 นะครับ เป็นตัวท็อปตัวแรงสุดของซีรีส์ G เลยนะ ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยขนาดเพียงแค่ 6 นาโนเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็การทำงานของ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับ 2 หัวใหญ่เนี่ยเป็นตัว Cortex A76 เลยนะ 2 หัวนะครับ แล้วก็อีก 6 หัวเล็กเนี่ยจะเป็น Cortex A55 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยให้มาที่ Mali G57 MC2 นะครับ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผม test มาให้ดูจะเป็นเกม Free Fire นะครับ นี่คืออัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ เรามาดูกันหน่อยว่าเล่นเกมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งกราฟิกเนี่ยผมปรับสุดหมดเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะฮะต้องบอกว่ามาดูกันหน่อยว่ามันจะไหวหรือเปล่า ผมเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะครับ ผมว่าการปรับกราฟิกสุดแบบนี้นะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นมากๆทุกคน เนื่องจากตัว CPU เองเนี่ยก็เป็นตัวท็อปสุดของซีรีส์ G อีกต่างหากนะครับ แล้วก็เรื่องของ feeling การ touch การบังคับทิศทางเวลาเดินอะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีมากนะ touch ติดมือดีด้วยนะครับ ส่วนความลื่นไหลระหว่างการเล่นเกม ถ้าเป็นเวลาวิ่งเนี่ยภาพดูไหลลื่นดีมากนะ แต่ถ้าบอกว่าวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันเนี่ยอาจจะมีอาการกระตุกอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนการล็อกเป้า pan ซ้าย pan ขวาตามติดศัตรูเนี่ยภาพไหลลื่นดูเนียนตามากแทบจะไม่มีอาการสะดุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับเกม Free Fire นะผมบอกได้เลยว่าเล่นแบบปรับสุดนี่คือสบายๆมาก เรามาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับแรม8 กิกนะครับแน่นอนว่าสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก8 กิกเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ 2 ความจุนะครับความจุแรกจะเป็นตัว RAM 8 ROM 128 ส่วนความจุที่2เนี่ยจะเป็นตัว RAM 8 ROM 256 กิกนะครับ ถ้าใครไม่ติดแบบว่าเรื่องเงินนะ เอาไปเลยตัว 256 กิกนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android 13 นะครับ มีการครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน13 นะ ในส่วนของ Wi-Fi รองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็รองรับได้เหมือนเดิมครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากกล้องหน้านะ กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังมีไม่ใช้งาน 2 ตัวนะครับ ก็คือกล้องหลักเนี่ย 50 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวที่ 2 จะเป็นความละเอียด QVGA นะครับ ในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นกล้องหน้านะโหมด Beauty เนี่ยปรับความเนียนได้นะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบใบหน้าได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นแบบ auto นะ โหมดบุคคลเนี่ยปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าดีตาม rate ราคาครับต้องว่าอย่างนี้เนาะคุณภาพกลางๆนะครับ การเกลี่ยผิวทำได้เรียบเนียนดี สีสันสว่างสดใสนะครับ ผมตั้งค่า Beauty เนี่ยเป็นแบบ AI นะครับ ส่วนการตัดขอบเนี่ยก็ถือว่าตัดได้ดี อาจจะมีแค่บางรูปนะครับที่อาจจะมีความเบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบบ้าง ส่วนกล้องหลังนะครับ Beauty เนี่ยปรับความเนียนและรูปแบบใบหน้าได้นะครับ ในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นแบบ auto นะ โหมดบุคคลเนี่ยปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยการถ่ายกลางแจ้ง รูปที่ได้จะแตกต่างกันนะครับที่เรื่องของ white balance นะ เพราะโหมดบุคคลเนี่ยจะไม่มี HDR นะครับมาให้ใช้งานความเนียนของผิวก็ถือว่าเกลี่ยได้เนียนมากนะ ส่วนงานวิดีโอนะครับกล้องหลังเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ ผมว่าถ่ายได้ชัดเจนดีมากนะครับสีตรงเหมือนจริง ถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสบายๆครับวิดีโอค่อนข้างนิ่งมาก ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับความคมชัดอยู่ในระดับกลางๆนะข้อดีคือมีกันสั่นมาให้ใช้งานด้วย ถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยเหมาะเลยนะครับสบายๆ ส่วนอีกหนึ่งความละเอียดนะครับก็คือความละเอียด 720p 30 frame rate ถ้าเป็นความละเอียดเนี่ยคุณสามารถเปิดโหมด Beauty ได้ด้วย ทุกคนจะเห็นได้เลยว่า Beauty นี่คือเกลี่ยหน้าของผมได้แบบว่าเนียนกริบเลยนะ เรามาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้โอ้โหให้แบตมาจุใจมาก ให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับต้องบอกว่าใช้งานแบบข้ามวันได้เลยอะ่ะ <laughs> และนอกจากนี้นะครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วถึง 45 วัตต์อีกด้วยนะครับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้งานได้ข้ามวันอย่างแน่นอนนะชาร์จแบตเพียงแค่ 21 นาทีนะครับคุณก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 50% อ่ะเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับว่าใครเหมาะกับรุ่นไหนนะครับถ้าใครต้องการเปลี่ยนจากมือถือปุ่มกดนะครับมาใช้เป็นพวกหน้าจอสัมผัสนะครับเป็นระดับเริ่มต้นที่งบไม่เยอะด้วยนะครับงบไม่เกิน 3,000 บาทก็ต้องนี่เลยนะครับ Tecno Spark Go 2023 นะครับ 1,999 บาทเท่านั้นเอง ได้ RAM 4 บวกอีก 3 นะครับ แล้วก็ ROM เนี่ยให้มาที่ 64 กิกด้วย ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นแบบว่าเกมดีขึ้นมากว่านี้หน่อย ก็ต้องเป็นตัว Tecno Spark 10 เลยนะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมได้ดีกว่าตัว Go 2023 อย่างแน่นอน ได้ RAM ROM เยอะกว่าด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับที่แบบว่าเล่นแบบจริงจังเลยเนี่ยก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ Tecno Pova 5 นะครับกับในเรทราคาไม่เกิน 5,000 บาท คุณก็จะได้เป็นตัว MediaTek Helio G99 ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมได้ดีมากๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ